แปลประโยคเก่งหนังสือธรรมบทภาคที่หนึ่งเรื่องแห่งพระเทวทัตหน้าหนึ่งร้อยสามสิบตั้งแต่อัฏฐสัพภควาราชคเหปกาสนียกัมมังกาเรสิเป็นต้นไป อัฏฐาครั้งนั้นภควาอันว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าปุคลังยังบุคคลกาเรสิทรงให้กระทำแล้วปกาสนียกัมมังซึ่งกรรมอันสงฆ์พึงประกาศราชคเหในเมืองชื่อว่าราชคฤห์อัสสะเทวทัตตัสสะแก่พระเทวทัตนั้นโสเทวทัตโตอันว่าพระเทวทัตนั้นจินเตตวาคิดแล้วอิติว่าอิธานิในการนี้อหังอันว่าเราสมเนนะโคตเมนะปริจจโต ปริจจโตเป็นผู้สมเนนะโคตเมนะอันพระสมณะผู้โคดมปริจจโตสละรอบแล้วสมเนนะโคตเมนะปริจจโตเป็นผู้อันพระสมณะผู้โคดมสละรอบแล้วอัมหิย่อมเป็นอิธานิในการนี้อหังอันว่าเรากริสามิจักกระทำอนัตถังซึ่งความฉิบหายมิใช่ประโยชน์อัสสะสมนัสสะโคตมัสสะแก่พระสมณะผู้โคดมนั้นอิติดังนี้อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วอชาตสัตตุงซึ่งพระกุมารพระนามว่าอชาตศัตรูวัตวาทูลแล้วอิติว่ากุมาระดูก่อนพระกุมารปุเพในการก่อนโขแลมนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายทีคายุกาเป็นผู้มีอายุยืนยาวอเหสุงได้เป็นแล้วเอตระหิในการนี้มนุษย์สาอันว่ามนุษย์ทั้งหลายอปายุกาเป็นผู้มีอายุน้อยโหนติย่อมเป็นปณะก็ตวังอันว่าพระองค์กุมารโรเป็นพระกุมารวะเทียวสมาโนเป็นอยู่กรยาสิพึงกระทำกาลังซึ่งกาละอย่างใดเอตังตวะกาลสะการนังกระนังอันว่าการทรงกระทำกาลสะซึ่งกาละตวะแห่งพระองค์เอตังนั่นเอตังตวะกาลสะการนังอันว่าการทรงกระทำซึ่งกาละแห่งพระองค์นั่นฐานังเป็นฐานะโขแลวิชติย่อมมีได้กุมาระดูก่อนพระกุมารเตนะหิท่าอย่างนั้นตวังอันว่าพระองค์หันตวาปลงพระชนแล้วปิตรังซึ่งพระบิดาราชาเป็นพระราชาโหหิจงเป็นอหังอันว่าอัตมาหันตวาปลงพระชนแล้วภควันตังซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพุทโธเป็นพระพุทธเจ้าพระวิสามิจักเป็นอิติดังนี้ตัสมิงกุมาเรครั้นเมื่อพระกุมารนั้นปฏิทิเตทรงดำรงอยู่เฉพาะแล้วรัชเชในความเป็นแห่งพระราชาปโยเชตวาประกอบแล้วปุริเสซึ่งบุรุษทั้งหลายวัฏายะเพื่ออันปลงพระชนตถาคตัสสะซึ่งพระตถาคตเจ้าเตสุปุริเสสุครั้นเมื่อบุรุษทั้งหลายเหล่านั้นปัตตวาบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลนิวัตเตสุกลับแล้วอภิรุหิตวาขึ้นแล้วคิชกูตังสู่ภูเขาชื่อว่าคิชกูฏสยังเองปวิชิตวากลิ้งแล้วสิลังซึ่งศิลาจินตเนนะด้วยความคิดอิติว่าอหังอันว่าเราเอวะนั่นเทียวโวโรเปสามิจักปลงลง สมนังโคตมังซึ่งพระสมณะผู้โคดมชีวิตตาจากชีวิตอิติดังนี้กตวากระทำแล้วรุหิรุปปาทกรรมมังซึ่งกรรมคือการยังพระโลหิตให้ห่ออสักโกนโตไม่อาจอยู่มาเรตุงเพื่อให้สิ้นพระชนอุปาเยนะด้วยอุบายอิมินาปิแม้นี้ปุคลังยังบุคคลวิสัชชาเปสิให้ปล่อยแล้วนาลาคิริงซึ่งช้างชื่อว่านาราคิรีปุณะอีกตัสมิงหัตถิมหิครั้นเมื่อช้างนั้นอาคัจฉันเตมาอยู่อานันทเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์ปริจชิตวาบริจาคแล้วชีวิตตังซึ่งชีวิตอัตโนของตนสัตถุเพื่อพระศาสดาอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วปุระโตข้างพระพักสถานว่าพระศาสดาทเมตวาทรงทรมานแล้วนาคังซึ่งช้างตัวประเสริฐนิคมิตวาเสด็จออกแล้วนคราจากนครอาคันตวาเสด็จมาแล้ววิหารังสู่พระวิหารปริพุนชิตวาทรงเสวยแล้วมหาทานังซึ่งมหาทานอเนกสหัสเสหิอุปาสเกหิอภิหตังอภิหตังอันอุปาสเกหิอันอุบาสกทั้งหลายอเนกสหัสเสหิผู้มีพันไม่ใช่หนึ่งอภิหตังนำไปเฉพาะแล้วอเนกสหัสเสหิอุปาสเกหิอภิหตังอันอันอุบาสกทั้งหลายผู้มีพันไม่ใช่หนึ่งนำไปเฉพาะแล้วกเถสีตรัสแล้วอนุปุพีกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับชนานางแก่ชนทั้งหลายราชคหวาสีนางผู้อยู่ในเมืองชื่อว่าราชคฤห์โดยปกติอัฏฐารสโกติสังขาตานังผู้อันบัณฑิตนับพร้อมแล้วว่าโกฏสิบแปดสันนิปติตานังผู้ประชุมกันแล้วตัสมิงทิวเสในวันนั้นธรรมาภิสมโยอันว่าอันรู้ตลอดเฉพาะซึ่งธรรมชาโตเกิดแล้วปาณสหัสสานังแก่พันแห่งสัตว์ผู้มีลมปราณทั้งหลายจตุราสีติยาแปดสิบสี่สถานว่าพระศาสดาสุตวาทรงสดับแล้วคุณกถังซึ่งวาจาเป็นเครื่องกล่าวซึ่งคุณเถระสะของพระเถระอิติว่าอโหโออานันโทอันว่าพระอานนท์อายสมาผู้มีอายุมหาคุโนผู้มีคุณมากหัตถินาเคครั้นเมื่อช้างตัวประเสริฐตถารูเปนามะชื่อตัวมีอย่างนั้นเป็นรูปอาคัจฉันเตมาอยู่ปริจชิตวาบริจาคแล้วชีวิตต่างซึ่งชีวิตอัตโนของตนอัฏฐาสิได้ยืนอยู่แล้วปุระโตข้างพระพักตร์สัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้วัตวาตรัสแล้วอิติว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายอานันโทอันว่าอานนท์ปริจจชติย่อมบริจาคชีวิตต่างซึ่งชีวิตอัฏฐายะเพื่อประโยชน์มากๆแก่เราอิธานิในการนี้เอวะนั่นเทียวนะหามิได้ปุเพปิแม้ในการก่อนเอโสอานันโทอันว่าอานนท์นั่นปริจชิบริจาคแล้วชีวิตต่างซึ่งชีวิตอัฏฐายะเพื่อประโยชน์มากๆแก่เราเอวะนั่นเทียวอิติดังนี้ภิกขุหิยาจิโต ยาจิตโตผู้ภิกขูหิอันภิกษุทั้งหลายยาจิตโตทูลวิงวอนแล้วภิกขูหิยาจิตโตผู้อันภิกษุทั้งหลายทูลวิงวอนแล้วกเถสิตรัสแล้วจุลหังสมหาหังสกกะตะกะชาตกานี้ซึ่งจุลหังสชาดกและมหาหังสชาดกและกกะตะกะชาดกทั้งหลาย